เรื่องที่อยากจะมาชวนคุยกันในวันนี้คือการตลาดที่เฟล คนที่เฟลเนี่ยไม่ใช่ใครเลยครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาดมาเองเลย บางเทรนด์ก็ไม่ต้องตามมันก็ได้ แค่ทดลองแล้วรีบถอนออกมาถ้ามันไม่ใช่ ลูกค้าบางคนน่ะหกเดือนทำ TikTok ไปไม่เห็นเลยเลย แต่ไม่ยอมถอน คือมักมองว่าตัวเองผิด โทษตัวเองซะจนลืมมองไปว่า เอ๊ะใช่สำหรับสินค้าประเภทนี้หรือเปล่า ใช่สำหรับตัวตนเราหรือเปล่า ซึ่งบางอย่างอ่ะถ้ามันฝืนตัวตนเรามากเกินไปอ่ะไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ เอาง่ายผมมักจะบอกเสมอคุณทำ TikTok คุณต้องทนดู TikTok ให้ได้อ่ะไม่ใช่แค่ทำเพราะรู้สึกว่าโค้ชบอกมาต้องเชื่อ เราต้องเชื่อด้วยตัวเราเองว่าเราทำได้อะเราต้องสนุกกับ challenge นี้กับตัวเอง ขอต้อนรับเข้าสู่การตลาดสำเร็จรูปในตอนที่ชื่อว่าการตลาดเฟลครับ ซึ่งก่อนที่เข้าเนื้อหาของคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกด subscribe เพื่อจะได้ชมรายการที่ทำให้เรื่องการตลาดเป็นเรื่องง่ายเหมือนฉีกซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชงน้ำร้อนแป๊บเดียวก็ได้ทานเลยนะครับผมกับการตลาดสำเร็จรูปรายการนี้ครับ เรื่องที่อยากจะมาชวนคุยกันในวันนี้คือการตลาดที่เฟลซึ่งคนที่เฟลเนี่ยไม่ใช่ใครเลยครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมเคยทำผิดพลาดมาเองเลย มันน่าจะเป็นบทเรียนในเชิงวิธีคิดที่ทำให้หลายๆคนสามารถนำไปใช้ได้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมเคยเฟลมาครับ อย่างที่หนึ่งครับ ทุกคนมักจะพูดว่า first mover advantage ใช่ไหมใคร move ก่อนเร็วกว่าได้เปรียบใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เสมอไปครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น แล้วมันเสียหาย มันไม่สำเร็จเนี่ย บางทีการเป็น fast follower หรือคนที่ตามอย่างรวดเร็วอะเมื่อเห็น pattern คนอื่นแล้วว่าเขาทำแบบนี้แล้วมันสำเร็จเนี่ย กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีกว่าก็เป็นได้นะครับผม เช่นเราเคยทำเรื่องอาจจะฟังดูซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือ มันเป็นเรื่องที่เราอะคิดว่าผู้บริโภคเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วย้ำนะสิบสองปีที่แล้ว น่าจะอยากรู้เรื่องว่าอาหารที่เขากินมาจากไหนอ่าเขาเรียกว่า traceability
พูดตอนนี้คือปกตินะสิบสองปีที่แล้ว
ปกติตอนนี้สแกน คิว อาร์ code ที่ไหนก็บอกว่าโอ้ปลูกไร่นั้นไร่นี้แต่ผมคิดเมื่อ สิบสอง สิบสาม ปีที่แล้ว
เป็นไงต่อ
เสนอแบรนด์ข้าวโพดแบรนด์หนึ่ง ปรากฏว่าต้องใช้เงินเยอะมากในการทำโปรเจกต์นั้นก็เลยไม่ได้ถูกทำอย่างเต็มที่ ถูกทำแบบครึ่งกลางๆ มันก็เลยออกมาไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่สำเร็จจนมาใช้ถึงปัจจุบันนะเหมือนไอเดียเราอ่ะมันขายลูกค้าให้เกิดความแฟนซีได้มากเลยนะ แต่ที่มันไปไม่ถึงเพราะว่าทรัพยากรหรืองบประมาณที่เราใส่ลงไปอ่ะมันไม่ต่อเนื่องมันไม่เยอะพอไอเดียอย่างเงี้ยทำเมื่อสิบปีที่แล้วต้องใช้เงินสิบล้านบาทเลยซึ่งลูกค้าไม่มีลูกค้าอยากขายของซึ่งเราเข้าใจได้ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างช่วงก่อนหน้านี้ผมจะเปลี่ยนโซเชียลมีเดียไปทำอันใหม่ที่มีคนบอกตลอดเวลาเลยจำได้ช่วงโควิดจะมีอะไรนะที่เป็นแบบพอดแคสต์หูฟังอะไรอะ
ขับเขาอ่ะ
Clubhouse Clubhouse ไปเลยไปเลยขึ้นเร็วๆเลย Clubhouse Clubhouse ไปสิรออะไรไปกับคนอื่นเขาหมดอ่ะโหว่างซะด้วยนั่งอยู่บ้านอย่างเดียวอุปกรณ์ก็มีครบไมค์เมยมีหมดไปเลยทุบหม้อข้าวโดยการไม่ทำแพลตฟอร์มเก่าครับเลิก YouTube มาทำ Clubhouse ทุกวันนี้เป็นไงฮะ เหงา <laughs> โอ้โห เงียบเหมือนเข้าป่าช้าเลยอะถ้าอยากเป็น first mover จริงๆแบบ fast ด้วยนะ ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรู้และมีความเข้าใจแบบถ่องแท้สักครึ่งหนึ่งอย่างน้อย เช่นจะทำแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างอะควรจะมีที่ปรึกษาหุ้นส่วนหรือทีมแกนอะรู้เรื่องเทคโนโลยีเลย เป็น ซี ที โอ อะไรอย่างนั้น dev มาก่อนจริงจังเลย เอาเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ ร้านอาหารเนี่ยก็ควรจะมีความรู้สักครึ่งขา คุณเก่งเรื่องอาหารหรือคุณเก่งเรื่องการตลาดหรือคุณเก่งเรื่อง operation น่ะอย่างน้อยคุณต้องรู้สักหนึ่งกับอีกหน่อยนึง มันถึงจะทำแล้ว work หรือมีหุ้นส่วนที่เข้ามารวมกันแล้วแบบเชื่อใจกันได้อะแบบแน่นๆน่ะมากพอ ผมว่าถ้าเป็น first mover ในส่วนนี้ทำได้สำคัญคือคุณมีความรู้ลึกในเรื่องที่จะทำนั้น ตอนนั้นไหม ถ้าไม่อ่ะผมว่ารอให้คนอื่นเขา set pattern ก่อนแล้วคุณค่อยเอาเผลอๆนะ ถ้าคนมีตังค์อ่ะเอาเงินลงทุนจากสิ่งที่มัน success แล้วให้มันขยายตัวได้น่าจะโอกาสสำเร็จง่ายกว่า ถ้าเรามองแค่ผลตอบแทนทางธุรกิจ เราไม่ได้มองเรื่องความมันในการได้เป็นผู้เริ่มคนแรก ผมว่าอย่างนี้ work กว่า เรื่องที่สองเลยนะ คืออันนี้ผมได้ข้อคิดอย่างมากจากการได้เรียนกับ mentor ท่านหนึ่งก็คือดรศิริกุลพี่หนุ่ยนะก็คือเรามักจะคิดว่าการตลาดคือเรื่องของไอเดีย ไอเดียเราดีไอเดียเราแล่นฮะเรามีกลยุทธ์ framework ที่ดีฮะแต่ลืมไปอีกเรื่องนึงที่ได้เรียนรู้ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยคือปีที่แล้วเอง คือเรื่องของคน เราลืมคนที่ทำงานการตลาด คนที่ทำให้มันเกิดขึ้นน่ะเป็นใครมั่ง เรามัวแต่ไปดูลูกค้าแต่ลืมดูทีมงานดูบริษัทของลูกค้าที่เราไปทำซึ่งมันสำคัญมากตรงที่ว่าถ้าเราจะให้เขาอะทำอะไรสักอย่างเช่นทำเรื่องแบรนด์อย่างเงี้ยเราไปใช้วิธีบอกเขาว่าเอ้ยทำแบรนด์แบบนี้สิทำแบรนด์แบบนั้นสิแต่เขาไม่เชื่อว่านี่คือตัวตนฉันน่ะพอเราออกไปอ่ะเขาก็จะลืมมันแล้วแบรนด์ก็จะตายไปมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างการทำแบรนด์หรือการทำการตลาดเนี่ยนักการตลาดที่ดีอ่ะจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ในห้องประชุมอ่ะเมื่อเราไปสู่ผู้คนต่างๆอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงเอาง่ายอย่างถ้าเป็นร้านอาหารใช่ไหมคนที่จะสื่อสารเรื่องแบรนด์ได้ดีที่สุดใกล้ที่สุดคือพนักงานหน้าร้าน เออเขาเจอลูกค้าทุกวันแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมพนักงานหน้าร้านไม่พูดแต่เราส่งสคริปต์ไปให้เขาบังคับให้เขาพูดบอกว่าน้องต้องพูดก่อนออกนะเดี๋ยวจะมี audit มาตรวจเราใช้วิธีเฆี่ยนตีอ่ะเขาก็จะทำเมื่อมี audit มาตรวจแต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ไม่มี audit เขาก็ไม่ทำมันก็จะไม่เกิดแบรนด์มันต้องทำยังไงล่ะกับผู้คนเพื่อทำให้เขาเชื่อสิ่งนี้จริงๆเมื่อลูกค้าเจอพนักงานหน้าร้านเมื่อลูกค้าเจอคนบริการเมื่อลูกค้าเจอความผิดพลาด reaction จากแบรนด์จะตรงกับสิ่งที่เจ้าของตั้งใจไว้อะมันต้องทำให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของอะแต่ทีมงานทั้งหมดอะที่ช่วยปฏิบัติที่สร้างให้การตลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อะเข้าใจทั้งหมดผมเลยรู้สึกว่าเรื่องการตลาดอะเราต้องจับมือคนให้มาก empathy หรือมีความเข้าอกเข้าใจคนให้มากกว่านี้ในการที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันสำเร็จ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่สองครับ คือลืมเรื่องคนที่ทำให้การตลาดเกิดขึ้นได้จริง อีกเรื่องนึงคือตามเทรนด์มากไปจนเสียตัวตน แพลตฟอร์มใหม่มาเมื่อไหร่อะคำถามแรกๆที่เรามักถามคือขายสินค้าอะไร ไปทำการตลาดที่ไหนดีใช่ไหมซึ่งเอาจริงในหมวกหนึ่งของเราทำคอนเทนต์อยู่ตรงเนี้ยเราก็เป็นคนแนะนำของใหม่ให้คนรู้สึกตกใจทุกครั้งนะ แต่ตอนนี้สังเกตไหมหลังๆผมจะไม่ค่อยพูดว่า Facebook TikTok ไลน์ แต่ให้ถามตัวเองก่อนว่าตกลงอ่ะคุณสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มไหน แล้วอยากได้อะไรจากตรงนี้กันแน่
แต่คนอาจจะบอกว่าอ้าวแต่ถ้าเกิดเราทำตัวให้อยู่ในกระแสตลอดมันไม่ดีเหรอครับพี่เอก
คือถ้าคุณมีแรง <laughs> ก็ดีไปนะทำตัวให้อยู่ในกระแสตลอดมีแรงมันก็ไหวอยู่อะแต่คือสำคัญที่สุดที่คนลืมมองไป สมมุติว่าคุณเป็นร้านอาหารหรือแบรนด์ขนาดเล็กฮะมีทีมการตลาดอย่างมากสามคนห้าคนอย่างเงี้ยแตกไปทำห้าแพลตฟอร์มอะมันจะดีสักอันไหมล่ะ ไม่ มันจะลิงก์กับเรื่องคนเมื่อกี้คือ มันต้องดูว่าโอเคคนเท่านี้แรงเท่านี้ทำงานแบบเนี้ยซึ่งได้นอนด้วยนะเขาทำได้ไหวจริงอะอย่างดีและถึงแค่ไหนกี่คน มีคนแค่สามคนอาจจะทำแค่สองแพลตฟอร์มพอแล้ว อันนึงป้ายยาอีกอันนึงปิดการขายพอแล้วห้าคนอาจจะขยายไปได้มากกว่านั้นนิดนึง อาจจะเพิ่ม personal branding ไปอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สำคัญที่สุดคือนอกจากกำลังคนที่มีใช่ไหม อย่างนึงบางเทรนด์ก็ไม่ต้องตามมันก็ได้ แค่ทดลองแล้วรีบถอนออกมาถ้ามันไม่ใช่ เช่นบางคนลูกค้าบางคนน่ะหกเดือนทำ TikTok ไปไม่เห็นเลยเลย แต่ไม่ยอมถอน คือมักมองว่าตัวเองผิด โทษตัวเองซะจนลืมมองไปว่า เอ๊ะใช่สำหรับสินค้าประเภทนี้หรือเปล่า ใช่สำหรับตัวตนเราหรือเปล่า ซึ่งบางอย่างอ่ะถ้ามันฝืนตัวตนเรามากเกินไปอ่ะไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นก็ได้ เอากำลังมาไว้กับที่ที่เราเข้าใจคุ้นเคย เอาง่ายผมมักจะบอกเสมอคุณทำ TikTok คุณต้องทนดู TikTok ให้ได้อ่ะไม่ใช่แค่ทำเพราะรู้สึกว่าโค้ชบอกมาต้องเชื่อ เราต้องเชื่อด้วยตัวเราเองว่าเราทำได้อะเราต้องสนุกกับ challenge นี้กับตัวเอง อย่างผมเนี่ยพลาดมาหลายอันมากเลยนะ ไม่ทำ Facebook ให้ต่อเนื่องใช่ไหมหนึ่งอัน ไม่ทำ YouTube ของ Marketing I Can ให้ต่อเนื่องอันเก่าเนาะเดี๋ยว Answer นี่จะกลับมาทำใหม่แล้วที่ rebrand ไป เว็บไซต์ไม่ทำต่อเนื่อง ผมขอยกตัวอย่างเพื่อนร่วมอาชีพ Content Chief เขาทำเว็บไซต์ต่อเนื่อง ตอนนี้เขามีคนเข้าเว็บเขาเดือนละ สามแสน กว่า ใครบอกเว็บไซต์ทำให้ดีไม่ได้ใช่ คนที่เขาทำต่อเนื่องและยึดมั่นในจุดยืนเนี่ยเขาทำได้ดีเห็นไหมเพราะเขาไม่เปลี่ยนตามเทรนด์เพราะสิ่งไหนดีอยู่แล้ว maintain ไปเป็น business as usual ซึ่งเราจะเราไม่ควรตามเทรนด์ไปซะหมดทดลองแป๊บเดียวเราก็พอ แต่เราควรที่จะเปลี่ยนไปใช้วิธีการใหม่ๆอ่ะเมื่อมันเหมาะกับลูกค้ากลุ่มที่เราจับไว้อยู่แล้วลูกค้าเราเขา move เราต้อง move ตามอันเนี้ยเลี่ยงไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือจริตเราเหมาะไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งอีกอันหนึ่งจริงๆอ่ะอันนี้เสริมจากเรื่องนี้นะคือเอาจริงๆแล้วอ่ะผู้บริโภคเนี่ยจิตใจอ่ะมันคล้ายๆเดิมแต่รูปแบบของการแสดงออกเปลี่ยนไปเท่านั้น เช่นวัยรุ่นยังอยากมีแฟน วัยรุ่น Gen Z ไม่อยากมีแฟนเนาะ วัยรุ่น Gen A ไม่อยากมีแฟนเนาะทุกๆคนอยากมีแฟนอยากได้รับการยอมรับ
ทุกคนอยากดูดีทุกคนอยากสวยอยากหล่อ
แต่แค่ อยากสวยอยากหล่อแต่แค่รูปแบบการสวยหล่อการโชว์ลักษณะแบบนี้มันเปลี่ยนจากแต่ก่อนเนี่ยโชว์ใน Facebook เฉยๆเป็นถ่ายเป็นคลิปกระโดดเปลี่ยนชุดใน TikTok ความต้องการเบื้องลึกในจิตใจคนยังต้องการการกินอิ่มนอนหลับการยอมรับเอาจริงคนที่เป็นนักกลยุทธ์การตลาดที่ผมว่าเก่งแล้วนับถือเลยหลายๆคนน่ะเขาไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนตามเทรนด์นะบางคนถึงขั้นไม่ดูเทรนด์อะไรเลยแต่เขามักจะเข้าใจธรรมชาติมนุษย์เออผมว่าคำนี้เป็นคำทองคำเลยเข้าใจธรรมชาติมนุษย์แล้วอยู่จุดแค่ตรงนั้นว่าเอ๊ะถ้าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันเหมือนอย่างเงี้ยแต่วิธีการมันจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรเขาจะเดาได้ว่าอ๋อถ้ามันเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นในโซเชียลมันจะเป็นแบบนี้ถ้ามันเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นใน Shopee มันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือผมว่ามันไม่เทรนด์ทั้งหมดอ่ะคุณไม่ต้อง move ไปตลอดก็ได้พื้นฐานคือจิตใจมนุษย์ความต้องการเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนรูปแบบวิธีการสินค้าและการนำเสนอตามเทรนด์ที่เปลี่ยนไปจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมก็สรุปให้เห็นนิดนึงถึงความผิดพลาดในการทำการตลาดของตัวเองนะครับหลักๆน่าจะมีทั้งหมดสามบวกหนึ่งข้อด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ first mover advantage ไม่ได้เกิดขึ้นได้เสมอไปถ้าคุณไม่ได้มีความรู้นั้นเยอะพอจริงๆหลายๆครั้งผมถึงเริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้าเรื่องอะไรก็ตามที่เราไม่รู้เนี่ยจริงๆค่อยๆซึมซับมันไปเรื่อยๆรอจังหวะเวลาหรือว่าวางแผนในการให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งนั้นถ้าเราตั้งใจจะทำมันแล้วเป็น fast follower หรือผู้ตามที่เร็วก็ได้เพราะสังเกตให้ดีๆคนที่ใหญ่ในธุรกิจจริงๆคือคนที่เห็นแพทเทิร์นของคนอื่นและแก้ไขข้อผิดพลาดได้และสามารถทำให้มันยิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมมากกว่าเดิมมันขยายธุรกิจได้เร็วเพราะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เลยทันทีมีเงินทุนมีทุกอย่างที่พร้อมมันก็จะไปได้ไวกว่าเรื่องที่สองคืออย่าลืมว่าการตลาดคือเรื่องของการทำงานกับคนเราอย่าลืมคนในสมการนั้นไม่ใช่แค่แต่ลูกค้าแต่แคร์ทีมงานด้วยแคร์ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแคร์ซัพพลายเออร์ด้วยแคร์น้องๆหน้าร้านด้วยว่าเขาอินกับเราไหมเข้าใจหรือเปล่ารู้สึกกับมันยังไง หลายๆครั้งที่ผมแนะนำการตลาดให้หลายๆคนตอนนี้ก็เลยจะ บอกว่าถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆครับผมไม่ได้ท้านะแต่ว่าผมอยากให้พี่ลองไปยืนเป็นน้องหน้าร้านสักหนึ่งวันนะพี่จะเข้าใจเขาเลยว่าชีวิตเขาลำบากนะแล้วพี่กำลังจะไปเป็นอีกหนึ่งภาระผมว่าเราไปดูสักวันแล้วเปลี่ยนจากการที่พี่เป็นภาระให้กลายเป็นตัวช่วยน้องเขาอ่ะพี่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าเลยเรื่องนี้ผมลืมไปมากๆแล้วผมก็ได้อาจารย์พี่หนุ่ยช่วยไกด์ให้เรื่องนี้นะครับเรื่องที่สามก็คือเฮ้ยถ้าไม่เกาะเทรนด์เนี่ยมันจะพลาดโอกาสไหมผมว่าการเกาะเทรนด์มันมีความเสี่ยง สูงอ่าเพราะนั้นเช่นกันถ้าคุณตั้งใจจะเป็นคนตามเทรนด์น่ะผมอยากให้ความสำคัญกับการศึกษาความความรู้อย่างนั้นอย่างทุ่มเทและรวดเร็วถึงจะมีโอกาสได้เป็น first mover ที่สำเร็จได้ซึ่งก็เห็นหลายๆคนแล้วทำได้นะบวกหนึ่งที่ผมลืมไฮไลท์ไปสำคัญที่สุดก็คือการเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ว่าโอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจิตใจมนุษย์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่น่าจะช่วยให้การตลาดของเราเนี่ยไม่ตามเทรนด์จนมากเกินไปจนผิดพลาดบ่อยเสียหายบ่อยแต่ มันเป็นการดำเนินไปอย่างมีความพอดีพอดีระมัดระวังแล้วก็ไม่สูญเสียเงินไปกับเรื่องที่จะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่มันควรจะเป็นละกัน ทั้งหมดคือยั่งยืนกว่าไม่ฉาบฉวยแล้วไม่หรอกหลายๆคนน่ะมักจะเห็นน้ำบ่อหน้าที่ดูแล้วคนอื่นแล้วทำแล้วรวยอ่ะอุ้ยคนอื่นทำแล้วรวยแล้วทุบหม้อข้าวอ่ะแต่แต่หม้อข้าวที่เราทุบอ่ะคือถ้าเราหมดเงินหรือทรัพยากรก้อนเนี้ยคือเราไม่มีอะไรเหลือแล้วนะผมอะรู้สึกว่าอันนี้เสี่ยงเกินไปถ้าเราอะศึกษาอย่างเข้าใจโอกาสที่เราจะใส่เงินหรือแทงเข้าไปแล้วมันสำเร็จอะมันจะมีมากกว่าให้เวลากับมันนิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอกเป็นคนแรกที่ move ก็ได้แต่ move อย่างศึกษาความรู้อย่างรวดเร็วเราเรามีพลังพอที่จะทำนะก็สำเร็จได้เช่นกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นละกันที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนได้ดูกันกับ สิบแปด ปีที่ได้เรียนรู้ในวงการการตลาดมาแล้วกันนะครับผมกับรายการการตลาดสำเร็จรูปรายการที่เอาเรื่องการตลาดมาทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเหมือนฉีกซองเป็นอีกสำเร็จรูปถ้าเกิดว่าใครๆที่คิดว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจกับทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลยว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ในการเฟลทางการตลาดอะไรบ้างที่ทั้งเหมือนหรือแตกต่างจากผมอยากให้พื้นที่ข้างล่างนี้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วตอนหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกลับมาเจอกันกับที่ตรงนี้ครับการตลาดสำเร็จรูปครับ